สวัสดีเพื่อนๆทุกคน พบกับ Homemade Games เกมที่ทุกคนทำเล่นเองได้ จะเล่นที่บ้านกับครอบครัว หรือเล่นกับเพื่อนๆที่โรงเรียนก็ได้ เอาล่ะ นี่เป็นครั้งแรกเนาะที่เราได้พบกัน อยากจะเกริ่นคร่าวๆก่อนว่าช่องของเราเนี่ยคืออะไร จริงๆแล้วช่องนี้เราตั้งใจที่จะสร้างเกมที่ทำง่ายๆด้วยคอนเซปต์เกมกระดาน หรือ game board ที่เรารู้จักกันนั่นแหละ กฎกติกาที่ไม่ซับซ้อนเกินไป เน้นการทอยลูกเต๋าเป็นหลัก และเพื่อนๆก็อาจจะนำเอาไปเล่นกับเพื่อนๆแถวบ้าน ที่โรงเรียนหรือที่ไหนๆก็ได้ วันนี้ก็จะมาขอแนะนำเกมง่ายๆก่อน ที่เป็นเกมที่ชื่อว่า Buffalo Racing วิ่งควาย โคลนกระจาย เงินกระจุย เอาล่ะเรามาดูกัน อ่าเข้ามาแล้วกับ Buffalo Racing วิ่งควาย โคลนกระจาย เงินกระจุยเออเกมนี้เล่นยังไง เกมนี้เนี่ย อยากให้เห็นภาพรวมก่อนว่าเกมนี้ก็คือเกมวิ่งควายเนี่ยเข้าสู่เส้นชัย ง่ายๆเลย แล้วเราก็จะเชียร์ควายที่เราเชียร์เบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเราก็จะเชียร์โดยการมีการการเชียร์มีสองรอบก็คือรอบใหญ่ และรอบเล็ก รอบใหญ่เราก็จะเอาโทเค็นรอบใหญ่เนี่ยวาง ซึ่งเราสามารถสามารถวางได้สองเม็ด เม็ดแรกด้านบน เป็นการเชียร์ผู้ชนะ ใครเป็นผู้ที่ชนะในรอบนั้น ก็คือก็จะได้เงินรางวัลไปในรอบนั้นก็คือหมายความว่า นี่ก็คือมาถึงเส้นชัยเนี่ย เราจะได้เงินรางวัลไปตามนี้ที่หนึ่งได้สิบบาท ที่สองได้ห้าบาท ที่สามได้หนึ่งบาท ที่สี่ลบสามที่ห้าลบห้าที่หกลบแปดเออส่วนช่องที่สองก็คือการเชียร์ผู้แพ้ใครที่เชียร์ว่าเบอร์ไหนเข้าสุดท้ายก็จะได้สามบาท เออ นี่ก็จะเป็นการเชียร์สำหรับการเข้าเส้นชัย ซึ่งเป็นการเชียร์รอบใหญ่ และช่องนี้คืออะไร ช่องนี้คือการเชียร์รอบเล็ก ซึ่งเราก็จะเอาโทเค็นของเรามาวางเชียร์รอบเล็ก เชียร์ควายที่เราเชียร์นั่นแหละ แต่เราสามารถเชียร์ได้สองเบอร์เลย เชียร์รอบเล็กเป็นยังไง เชียร์รอบเล็กก็คือ การที่เราจะเล่นสี่รอบตามจำนวนของผู้เล่นสี่คน เมื่อทอยเต๋าสามอันอย่างนี้ประมาณนี้ นี่เอเอเมื่อเราเดินสามตัวปั๊บนั่นคือหนึ่งผู้เล่น เสร็จผู้เล่นที่สองก็จะได้เดินต่อ ประมาณนี้เล่นไปจนครบสี่ผู้เล่นอย่างนี้ดู เล่นให้ดู หนึ่ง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 ค่ะ ปั๊บ เราจะหยุดแค่นี้ก่อนเพื่อ ทำการ จ่ายเงินรางวัลสำหรับผู้ที่เล่นรอบสั้นใครเข้าที่หนึ่งหมายความว่าใครอยู่หน้าสุดเนี่ย ได้เลยที่หนึ่ง ใครอยู่ที่สอง ก็จะได้เงินรางวัลที่สองแบบนี้ไป ซึ่งใครที่อยู่ที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกก็คือลบหนึ่ง มานั่นคือเล่นรอบสั้น แล้วเล่นรอบสั้น จบแล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนใจได้อีก พอเราเห็นแนวทางว่าควายตัวไหนกำลังเป็นควายที่มีแนวโน้มในการที่จะชนะ เราสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนใจในการแทงพนันได้โอ้เปลี่ยนใจในการเชียร์ได้ เราจะไม่ใช้คำว่าพนัน เราจะใช้คำว่าเชียร์ เราเปลี่ยนใจในการเชียร์ได้โดยการที่ เราก็เปลี่ยนใจเลยเปลี่ยน การเชียร์เสร็จปั๊บ เราสามารถเปลี่ยนใจได้ทั้งรอบใหญ่และรอบเล็ก แต่เมื่อไหร่ที่ควายเข้ามาสู่เส้นกลาง ตรงนี้ หมายความว่า รอบใหญ่เนี่ย เราจะต้องหยุดการเปลี่ยนใจทันที ซึ่งเราเปลี่ยนใจไม่ได้แล้วรอเข้าผลรอนับเงิน ตอนเข้าวินเลย แต่รอบเล็กยังสามารถเปลี่ยนใจได้ จนกว่าควายเนี่ย จะเข้าเส้นชัยไปทั้งหมด จะเหลือสามตัว ถ้าเหลือสามตัวท้ายไม่สามารถ จะเชียร์ ควายตัวไหนได้อีกแล้วเท่ากับ ต้องรอจนกว่าควายจะเข้าเส้นชัยแล้วก็คิดเงินรอบสุดท้าย อ่านี่คือวิธีการเล่นทั้งหมด แล้วสุดท้ายเมื่อจบรอบใหญ่ เราจะมานับเงินกัน ว่าใครเงินเยอะที่สุดคนนั้นก็ชนะไป แล้วถ้าเรายังรู้สึกว่าไม่สะใจสามารถ เล่นต่อรอบที่สองได้และก็เชียร์รอบใหญ่รอบเล็กแบบเดิมเล่นวนไปอีกรอบหนึ่งเพื่อหาผู้ชนะได้ แล้วแต่เราเลยนั่นก็คือเกม Buffalo Racing น่าสนุกใช่ไหมล่ะน่าสนุกคราวนี้แต่ว่าเดี๋ยว คลิปนี้เนี่ยเราเอาแค่นี้ก่อนแต่ว่าคลิปหน้าเรามาดูการเล่น Buffalo Racing เต็มๆเล่นกันอย่างเต็มๆเลย เต็มสูบแล้วมาดูกันว่ามันสนุกไหมมันจะแบบตื่นเต้นมันจะแบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าเกิดแรงบันดาลใจในการเอาไปเล่นกับเพื่อนๆเอาไปทำเล่นกันเองได้ ดีไหม อ่ะ งั้นวันนี้สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วคลิปหน้าเราเจอกัน ก่อนจากกันถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Homemade Games เพื่อจะได้สร้างสรรค์เกมใหม่ๆสนุกๆให้เล่นกันอีก แล้วพบกันใหม่ บาย